สวัสดีจ้าวันนี้พาทัวร์จะพาทำ ดองปลาแซลมอนปลาแซลมอน ซื้อมาชิ้นหนึ่ง อืมแต่ลืมไม่ให้ดูว่าซื้อมาชิ้นแบบไหนชิ้นยาวๆเลย เดี๋ยวก็อันนี้ ก็ใส่ทำน้ำน้ำราดของมันนะ น้ำตาลยังไม่ละลายเลย มีมีซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ ไอ้ปรุงรสฝาเขียว แล้วก็รสดีน้ำตาล มันจะออกหวานๆแล้วก็ไม่แน่น้ำขนาดนี้อาจจะไม่พอ เดี๋ยวปลาทูก็จะ ต้มนะคะมีแค่นั้นมีแค่นั้นจริงเดี๋ยว พอต้มเสร็จปล่อยให้เย็นแล้วค่อยมาเทใส่ปลาของเรา นะคะอันนี้ก็คือปลา เดี๋ยวปลาทูจะหั่นอะไร หั่นพริกหั่นอะไรมาโรยก่อนนะคะ อันนี้จะใส่กระเทียมโทนดองก่อนนะใส่ไปก่อน อันนี้ใส่กระปุกนะปลาทูก็จะใส่พริกแดงเขียว อืม ไม่ได้เพื่อความสวยงามนะกินได้ด้วย ใส่ไปเลย สวยไหมคะน่ากินเนาะน้ำของ จะดองน้ำปลาก็ครบแล้วนะคะคือที่ใส่เพิ่มก็คือไอ้ น้ำมันหอยนะได้ดูมันจะได้ดูมันมันออกมันมัน เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูขั้นตอนการต่อไปเราให้น้ำมันมันไอ้นี่ก่อนนะ เราให้น้ำมันเย็นก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะมาราดใส่ปลาของเรา ปลาของเราก็รอ กบใส่กระปุกรอให้มันเย็นก่อนก็มาใส่กระปุกนะคะ มาจ้าทุกคน น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมของเอ้น้ำซอสที่เราจะใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อุ่นแล้วเราก็ใส่เลยราดเข้าไปเลยนะคะ โอ้ทำเยอะไป อืม นี่ น่ากินไหม อือหือ กระเทียมดองไม่ได้ใส่กระเทียมนี้ใส่กระเทียมดองเอานะคะ น่ากินไหมล่ะคะทุกคน แช่วันนี้ก็คือกินวันนี้ได้เลยนะเพราะน้ำซอสที่เราทำคือเราปรุงเข้มข้นแล้วอืมไม่ต้องรอข้ามคืนก็กินได้ ถ้าคนใจร้อนนะถ้าคนอยากจะกินพรุ่งนี้ก็ยิ่งอร่อยอืม มาค่ะมากินข้าวด้วยกัน